โรงพยาบาลบางพลี ร่วมกับ ศูนย์สุขภาพชุมชน1 เสนอ การนำเสนอผลการดำเนินงานศูนย์สุขภาพชุมชน1 ประจำปี 2558 สวัสดีครับ มารู้จักกับ PCU 1 ในถามตอบกับศูนย์สุขภาพชุมชน1 ครับ
เธอคือมือกระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
เรื่องขอบเขต บทบาทหน้าที่ของเราจะแบ่งเนื้องานออกเป็น2 ส่วนคืองานเชิงรุกและงานเชิงรับ
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
โดยที่จะเน้นที่งานเชิงรุกมากกว่างานเชิงรับนะครับ
อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้
ซึ่งมีดังต่อไปนี้
อยากหยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน
คลินิกวางแผนครอบครัว
พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้
งาน NCD
วฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
งานคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านม
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอ
งานควบคุมโรคติดต่อ งานคุ้มครองผู้บริโภค
ง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
งานอนามัยโรงเรียน งานเยี่ยมบ้านโฮมเฮลท์แคร์ งานผู้พิการและผู้สูงอายุ
แต่แล้
งานเยี่ยมหลังคลอด
วฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
นี่ก็คือบทบาทหน้าที่บางส่วนของพวกเรา เป็นยังไงกันบ้างครับ
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอ
ถ้าจะพูดถึงผลงานที่เด่นๆของเรา
ง ที่มันชอบเธอ
ต้องขอยกให้ งานคลินิกมิตรแท้วัยทีน
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้
ที่กำลังจะได้รับเกียรติบัตร
ก็ใจมันคิดไป
Youth Friendly Health Service Clinic Award
ไกลอยากที่จะ ดึงกลับแล้ว
ในการประชุมวิชาการ
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอ
ส่งเสริมสุขภาพ
ง
และอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่
คมตาลงแล้วหันหลังกลับ
8 ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
ส่วนอีกหนึ่งผลงานที่เด่นในปีนี้ก็คือ
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ
งานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคครับ ในส่วนคลินิกมิตรแท้วัยทีน คลินิกของเรา
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้ว
ถือได้ว่าเป็นคลินิกที่รณรงค์และส่งเสริม ให้กลุ่มวัยรุ่นใช้วิธีการคุมกำเนิดโดยยาฝังคุมกำเนิด
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอ
เยอะที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ
ง คมตาลงแล้วหันหลังกลับ
รวมถึง เยอะกว่าโรงพยาบาลรามาธิบดีอีกด้วยนะครับ
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร ไม่อยากจะขัดใจตัวเอ
ดูจากสถิติ จำนวนวัยรุ่นที่ใช้ยาฝังคุมกำเนิดแล้ว
ง ที่มันชอบเธอ
รู้สึกชื่นใจเลยใช่ไหมครับ
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอ
ในส่วนของการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค ในปี 2558 นี้เราก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับ
ง คมตาลงแล้วหันหลังกลับ
วัคซีน DT ในกลุ่มอายุ
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
20-50 ปี เราทำได้ถึง 81.01%
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเอ
ซึ่งเยอะกว่าทั้งค่าเฉลี่ยของจังหวัด
งที่มันชอบเธอ
และอำเภอด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวคือวัคซีน MR
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้ว
เราก็ทำได้ถึง 59.8% ซึ่งก็ยังเยอะกว่าทั้งค่าเฉลี่ยของจังหวัดและอำเภออีกด้วยนะครับ
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอ ง คมตาลงแล้วหันหลังกลับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับศูนย์สุขภาพชุมชนหนึ่ง
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
ถ้ามีข้อสงสัยอะไร เชิญถามต่อในที่ประชุมได้เลยนะครับ สำหรับผมลาก่อน สวัสดีครับ